สำหรับมื้อนี้ไอก็มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านอยู่หนองบัวลำภูแหมจ้าบอกได้เลยว่าการเดินทางคือแบบเมื่อยคักอีหลี นั่งรถจนหลังคดหลังแข็งแหมพี่น้องจ๋าก็เลยมีฟีลแบบอยากนวด อยากผ่อนคลายจ้าพอดีพี่เขาเจ้าก็เลยแนะนำร้านนวด บอกได้เลยว่าประทับใจอีหลีสำหรับบรรยากาศร้านค่ะพี่น้องค่ะ เป็นห้องแอร์แล้วก็จัดร้านได้สะอาดสะอ้านจ้ามาฮอดเพิ่นก็สิมีห้องไว้สำหรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้จ้าแล้วก็เริ่มด้วยการบริการล้างเท้าด้วยน้ำอุ่นผ่อนคลายอีหลีจ้า สำหรับมื้อนี้ไอก็สิมานวดฝ่าเท้า นวดตัว แล้วก็นวดประคบสมุนไพรค่ะสำหรับการนวดเขาเจ้าบอกได้เลยว่าผ่อนคลายอีหลีผ่อนคลายแบบสุดๆเลยจ้ะสบายโตแบบหายเมื่อยเลยแหมจ้ะและสำหรับการนวด ผู้ใดมักนวดแรงนวดค่อยก็สามารถบอกหมอนวดได้เลยเด้อจ้าที่สำคัญหมอนวดเขาเจ้าก็แบบเป็นกันเองเว้านัวหัวม่วนแบบสไตล์บ้านๆเฮาเลยจ้า นอกจากการนวดแผนไทยแผนโบราณแล้ว เขาเจ้าก็ยังมีบริการสปาผิว สปาน้ำนมพร้อมเด้อจ้าสำหรับผู้ใดมีเวลา แล้วก็มักดูแลผิวพรรณมักอิหยังที่ผ่อนคลายแบบนี้จ้าสามารถมาใช้บริการได้จ้าและนอกจากการสปาผิว สปาน้ำนม เขาเจ้าก็ยังมีตู้อบสมุนไพรไว้บริการพร้อมเด้อจ้าคือบอกได้เลยว่ามาร้านนี้น่ะ มีครบทุกอย่างไว้บริการเลยจ้าและสำหรับร้านนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นร้านบ้านๆแต่บ่บ้านเด้อจ้าพี่น้องจ้าเป็นฟีลแบบร้านนวดที่อยู่ในเมืองเลยค่ะ แต่หลายๆ คนผ่านไปผ่านมาก็สิคิดว่ามันแพงบ่เป็นห้องแอร์โน่นนั่นนี่ บอกได้เลยค่ะ ว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะสำหรับนวดไทยนวดโบราณก็คือชั่วโมงละ200ค่ะ ราคาทั่วไปเลยจ้ะสปาน้ำนมก็ 400 บาทเองค่ะ และนอกจากโซนของร้านนวดแล้วเขาเจ้าก็ยังมีโซนของเครื่องดื่มไว้บริการด้วยจ้าสำหรับผู้ใดที่มากับแฟนแบบนี้ แฟนมาถานวดโดนก็สามารถมานั่งจิบเครื่องดื่มอยู่โซนเครื่องดื่มได้จ้าพี่เจ้าของร้านเขาเจ้าก็แบบน่ารักเว้าม่วนนิสัยดีเป็นกันเองแบบสุดๆจ้ามื้อนี้ไอก็สิเติมความหวานด้วยชาเขียวนะคะสำหรับผู้ใดที่อยากมาพิกัดร้านก็อยู่บ้านนาคำไฮอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูจ้ามาถึงสี่แยกไฟแดงบ้านนาคำไฮเลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านสิอยู่ข้างโรงเรียนบ้านนาคำไฮเลยจ้าชื่อร้านใบโพนวดไทยเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ร้านลุงฝรั่งกาแฟสดค่ะ สามารถโทรจองคิวได้ที่ 064 318 1635 และ 093 587 2077 เด้อจ้า